เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองหลังจากที่เรานะครับน้องๆได้ทำการฟาร์มอีเวนต์นะทุกคนภายใน Drive World ไปนะฮะเอ้ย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 ไอ้ฝรั่งขี้นกนี่ดูเหมือนกับว่าจะมีปัญหากับเรานะครับน้องๆตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้รถคันล่าสุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนที่อยู่ภายใน quest กันนั่นเองนั่นคือเจ้าตัว LRC Xtreme กันนั่นเองนะทุกคนโดยที่คันนี้นะครับน้องๆเราต้องทำภารกิจเนี่ยให้ครบทั้งหมด5 quest กันก่อนนั่นเองว่าจะเป็นแข่ง 20 สนามนะทุกคน job 30 อันนะครับทุกคนแล้วก็ score total นะทุกคนอยู่ที่ประมาณ100,000และสุดท้ายเนี่ยต้องมีวิ่งนะคนในส่วนตัว speed trap เนี่ยมากกว่า 40,000 กิโลกันนั่นเองซึ่งพี่เนี่ยก็ทำการวิ่งเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าครับน้องๆว่าคันนี้เนี่ยมันจะโหดมากน้อยขนาดไหนได้กันน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox ร้านใหม่มานำเสนอน้องๆกันอีกแล้วนั่นก็คือ 24payin.th ครับโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายมีบริการกดของ rate 10ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และ Shindo Life รวมไปถึงมีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass ด้วยนะครับน้องๆบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีครับน้องๆไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับร้าน 24pay.in.th ครับอย่างแรกเลยครับทุกคนให้เราทำการกดรับมาก่อนละกัน นี่คือครั้งแรกเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าพี่เนี่ยทำในส่วนเจ้าตัวกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าทุกคนว่าค่า status เนี่ยมันจะหล่อเท่มากน้อยขนาดไหนนะมันชื่อว่าอะไรนะเจ้าตัว L ใช่ไหมทุกคนถ้างั้นเราต้องดูหัวข้อExclusive of Sale นะครับน้องๆแล้วก็ต้องดูตัว New ด้วยนะฮะนี่ไงทุกคนโดยที่คันนี้นะครับน้องมีราคามากถึง 1.1 ล้านดอลลาร์กันนั่นเองนะทุกคนถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับน้องๆที่น่าสนใจมากๆเลยดูเหมือนว่าตัวนี้เนี่ยทุกคนเราน่าจะมีนะครับน้องแต่ว่าเป็นตัวแบบ standard อะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะครับทุกคนถ้าเกิดเราทำการเอาอันนี้ไปแล้วก็ใส่คำว่า L นะทุกคนแล้วก็ R แล้วก็ C ไปนะทุกคนโดยที่รุ่นของมันนะครับน้องๆเราเนี่ยมีทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะทุกคนถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าตัว Lexus แน่เลยทุกคนแต่ว่าตัว OG เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะทุกคนซึ่งตัว OG นะครับทุกคนมันมีค่าแรงม้าอยู่แค่ประมาณ516แรงม้าเท่านั้นทุกคนแต่ว่าเจ้าตัว Extreme เนี่ยมีแรงม้ามากถึง800แรงม้าเลยนั่นเองโอ้ยเพิ่มมาประมาณเกือบ300ม้าเลยนะครับน้องๆให้ตายเถอะทุกคนในเรื่องเจ้าตัวค่า status นะครับทุกคนก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยว่าเจ้าตัว Max Power ทุกคนอยู่ที่ประมาณ819 HP กันนั่นเองแล้วก็น้ำหนักนะครับน้องๆอยู่ที่ประมาณ 1,360 กิโลกันนั่นเองครับทุกคนแล้วก็top speed สูงสุดอยู่ที่ประมาณ312 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคนแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ V10 กันนั่นเองเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับน้องๆว่าของจริงเนี่ยมันจะหล่อเท่มากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองนะทุกคนอย่างแรกเลยทุกคนเราต้องทำการ spawn มันออกมาก่อนถูกต้องไหมทุกคนทำการนี้ปักหมุดไว้เลยทุกคนโอ้โห อยากเห็นของจริงมากๆเลยนะฮะอุ้ยแรงอยู่นะสูแรงอยู่โอเคโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่เจ้าตัว garage กันเลยดีกว่านะครับน้องๆแล้วก็ทำการ customize ไปนะดูสิทุกคนว่าเราสามารถทำการ customize อะไรกันได้บ้าง engine ครับทุกคนเดิมๆเลยนะนี่คือเดิมๆนะครับน้องๆโอ้โห เครื่องยนต์ V10 เราถือว่าเป็นที่แรงสุดๆไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องเจ้าตัวลูกสูบครับทุกคนอันนี้ต้องของสนามนะทุกคนโช้คสนามท่อไอเสียสนามนะทุกคนตัวกรองนะทุกคนอันนี้น่ะเป็นในส่วนเจ้าตัวเทอร์โบนะครับทุกคนเราต้องทำการเลือกเป็นเจ้าตัว race turbo กันอยู่แล้วนะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นตัวกรองใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็นของสนามไปแล้วก็ในตัวก็เป็นของสนามไปกันนั่นเองแล้วก็ในเรื่องตัวยางครับน้องๆตัวนี้น่ะให้เป็นของสนามมาอยู่แล้วนั่นเองนะก็คือแบบตัว Extreme ครับน้องๆให้ตายเถอะทุกคน ริมนี่ OG ไปเลยทุกคนแล้วก็เบรกครับน้องๆทำการยัดเข้าไปเลยนะโอ้ กินไป 1.5 ล้านดอลลาร์ทุกคนค่าตัวรถเนี่ยแค่ประมาณ 1.1 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับน้องๆแต่ว่าค่าแต่งเนี่ยปาไปประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดู body กันเลยดีกว่าครับน้องๆ body นะครับทุกคนหลักๆเนี่ยที่ให้มาเนี่ยส่วนมากจะเป็นในนี้ตัวเดิมๆเลยประมาณนี้ซะมากกว่านะครับน้องๆเอ้ยเปลี่ยนสปอยเลอร์ได้ทุกคนโอเคเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรดีอะทุกคนตัว street ก็โอเคนะ ทุกคนตัวนี้ก็โอเคนะทุกคนถ้าเกิดเราลองมุมในมุมนี้นะทุกคนอันนี้เป็นสต็อกใช่ไหมทุกคนสต็อกแบบนี้ใช่ไหมเอ้ยอันนี้โอเคอยู่นะเนี่ยทุกคนไม่งั้นเนี่ยก็ใช้ในเจ้าตัว small แล้วก็ตัว street กันนั่นเองนะทุกคน custom ก็โอเคนะทุกคน custom ถือว่าไม่แย่เลยนะทุกคนโอเคถ้างั้นนะครับน้องๆเราจะทำการเลือกเป็นเจ้าตัว custom ไปละกันนะฮะสี OG เลยทุกคนแล้วไม่อยากจะทำการแต่งอะไรมันเพิ่มเติมนะฮะและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ทำการแต่งมันเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะทุกคนโอ้ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูดีกว่าครับน้องๆว่าเสียงมันเนี่ยมันจะไพเราะมากน้อยขนาดไหนกันนั่นเองทุกคนอย่างแรกทุกคนเราต้องหาทำการ location ก่อนนะฮะตรงนี้เลยละกันทุกคน เดี๋ยวก่อนนะทุกคนต้องเข้าตัว N ใช่ไหมครับน้องๆดูดิทุกคนว่าเสียงจะไพเราะมากขนาดไหน ถามจริงทุกคน <laughs> รอบมาอย่างโหดอ่ะผมบอกให้ทุกคนและตอนนี้นะครับน้องๆแล้วก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ต้อง swap ว่ะทุกคนมันเกินมานิดนึงครับน้องๆโอเคโอเคโอเคเราจะทำการแต่งอะไรดีวะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเบรกแล้วเอาเบรกไหมทุกคนถ้างั้นเอาใช้ในสิ่งที่ตัวเบรกไปก่อนละกันเบรกก็ไม่ได้ว่ะทุกคนต้องใช้เป็นตัว OG นะทุกคนถ้างั้นเราใช้เบรกเป็นตัว OG ไปก่อนละกันนะครับน้องๆเราอยากลงแข่งอ่ะทุกคนโอ้โหโดยที่ตอนนี้นะครับน้องๆค่า status เราเนี่ยทุกคนอยู่ที่ประมาณ 1,464 กันนั่นเองถ้าเกิดสมมติเราทำการแต่งในตัวเบรกไปเนี่ยพี่คิดว่ายังไงเราก็ไม่สามารถแข่งได้นะทุกคนคือแบบว่าต้องเอาไปแข่งในตัว Anyone เท่านั้นนะครับน้องๆไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดมาแข่ง 1,500 เนี่ยเราก็ไม่รอดกันนั่นเองนะฮะอยากรู้เหมือนกันทุกคนว่ามันจะไพเราะมากน้อยขนาดไหนนะฮะมาแล้วโอ้โหรอบมาอย่างโหดอ่ะทุกคนนี่เกียร์ไม่ทำการ custom นะน้องๆไปแล้ว โหดจริงทุกคนโอ้โห เลี้ยวดีอยู่เลี้ยวดีอยู่โอเคเอ้ยเหาะดีอยู่เหาะดีอยู่โอเคเบรกครับน้องๆโอ้โห เราสามารถเอาสู้กับพวกเอกอะไรประมาณนี้ได้เลยครับน้องๆแต่ว่า boost ดูเหมือนกับว่าจะนุ่มๆอยู่นะครับน้องๆไม่ค่อยจะเข้าไหร่เลยนะฮะด้านหน้าเรานี่ก็ดูเหมือนกับจะเป็นรุ่นเดียวกับเราเลยเนี่ยทุกคนทำไปเล่นไปนะฮะโอเคโอ้ my god โดนอะไรวะน่ะทุกคน เมื่อกี้เราโดนอะไรอ่ะทุกคนโอ้โหอาจจะต้องกลับไปดูภาพ replay กันสักหน่อยนึงนะครับน้องๆว่าเราเนี่ยโดนอะไรไปนะฮะโอ้ยใครมาข้างเราเนี่ยสวัสดีครับพี่โอ้โหพี่เองนี่รู้สึกว่าจะโหดมากๆเลยนะครับน้องๆขอให้ตายเดี๋ยวทุกคนคือแบบว่าเราเพิ่งแข่งอะครับน้องชายใจเย็นนะสูคือแบบโอ้ อีกแล้วอ่ะทุกคนนี่คือหนึ่งสิ่งนะครับน้องๆที่พี่น่ะไม่ชอบเลยนะครับทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าไปเที่ยวเจ้าตัว Driving Empire นะทุกคนคือแบบมันมีการควบคุมที่แตกต่างกันมากๆเลยอ่ะทุกคนโอ้โห ลื่นจัดเลยอะทุกคนรอบเนี้ยดูเหมือนกับว่าเรื่องของเบรกก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราเนี่ยมองข้ามไปไม่ได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆโอ้โหรอบแรกนี่พี่คิดว่าเราน่าจะไปไกลมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยอยู่เป็นอันดับที่5เลยนั่นเองนะทุกคนโอเคโอเคถ้างั้นนะครับน้องๆเราจะทำการ customize ก่อนละกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเบรกเนี่ยทุกคนเราใช้เป็นเบรกสนามเลยละกันรอบมาเร็วเกินทุกคนถ้างั้นเราลองเปลี่ยนอย่างอื่นดีกว่าไหมทุกคนอย่างเช่นปรับท่อไอเสียลงใช่ไหมทุกคนก็ไม่แย่นะทุกคนจากที่ใช้เป็นของสนามใช่ไหมครับน้องๆเราใช้เป็นถึงตัว track ก็เพียงพอแล้วทุกคนว่าถ้าเกิดใช้เป็น track เนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ33แค่นั้นครับทุกคนโอเคอยู่ทุกคนโอเคเรื่องของเบรกเอาตัวท็อปสุดไปแล้วรอบนี้พี่คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีมากกว่านี้นะครับน้องๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนพี่ขอเวลาแป๊บหนึ่ง และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ได้ลงแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนออกไปแล้ว ไอ้คันที่มาแข่งกับเรานี่มันโหดมากกว่านั้นนะครับน้องๆให้ตายเลยทุกคนอาจจะได้มาลองดูดีกว่าทุกคนว่าระดับเราแล้วเนี่ยรอบมันเนี่ยจะประตันอยู่ระดับไหนนะแต่ว่าการออกตัวดีมากเลยนะทุกคนทำไปเล่นไปนะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยก็สู้มันไม่ได้ครับทุกคนว่ารถของมันเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนั่นเองแต่ว่าโดยรวมเนี่ยแล้วเนี่ยทุกคนถือว่าเป็นหนึ่งคันนะครับน้องที่น่าสนใจมากๆเลยบวกกับเป็นตัว Extreme ทุกคนที่มันเป็นอะไร limited มากในรูปแบบนี้เนี่ยก็น่าสะสมมากด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะทุกคนแล้วก็ชอบรถคันนี้นะครับน้องๆอย่าลืมไลค์ครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งไปช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็ครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
My time ain't enough.
ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.